อันนี้ของเราสำเร็จทำงานได้จริงนะคะทุกท่านค่ะ อ่าเดี๋ยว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 เลยนะแต่นี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วทำงานได้จริงเห็นไหมคะ เห็นแล้ว อืม <laughs> อ่าทำงานได้จริงนะคะ ของเรา อืม นี่ไง นี่ไง อืม โอเค เรียบร้อยท่านอ่า ซื้อกลับบ้านไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเอากลับบ้านไปแล้ว จองเอาเหรอ ไหนไหนน้องเรากำมาเหรอเอากำกล่องให้พี่เหรอ
กวาดหม้อนะ เออมันนักนะ แมน หมอดก็ไม่ต้องกิน กวาดน้ำก็ได้กวาดหยังก็ได้แมน
ยอด
แมน
โอ้กล่องมาลูกกล่องมาฮะเดี๋ยวไปแต่งห้องอยู่
ฮะ ฮะ เยอะ
โอ้ไปหาตัวเก่าให้เนี่ยเจอบะเด็กสักกำ
เนี่ยจะต้องเยอะมาเนี่ยที่เองล่ะ
ฮะ
จะต้องแต่งแต่งปลายมาเลยครับกันกับอีน่ะ
เนี่ย ไอ้น้องอี เออเฮ้ยน้องกำมาอีอ่ะอ่าอีเอาอีฮะปีเอออี
อ่ะ อีกอ่ะ
เออ
อีดอกอ๋ออีใช่ไหม อ๋อเห็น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 ค่ะเห็นเห็นค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะ โอ้
อ่ะขอบคุณค่ะได้จริงเนาะ
ค่ะ
ได้รูปประธรรมนามประธรรมอ่ะทุกท่านได้กลับบ้านไปแล้วอ่ะ ไปหนึ่งอันหนึ่งอันนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปบายบายเจอกัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเรากลับบ้านใครบ้านมัน <laughs> ไปเอาไปส่งหมูหาเลยกะ ป๊าดตีโทเธอจ๋า ไปไปไป